นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ อิมินา สกการเรนะพุทธังปูเชมาอิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมา อิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา ปฏิปฏิบูชายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิบูชาคุณพระไตรรัตน์ศาสดา ผู้ประกาศพุทธธรรมายานระลึกถึงคุณบิดาและมารดาไหว้ครูบาอาจารย์ทุกแห่งหน้าขอพรพระอิศวรพระพรหมาองค์พระวิษณุเทวาครูอาจารย์ไหว้ฤาษีทุกทิศมงคลคุณผู้การุณปัทเวศวิเศษสารไหว้ครูโหราศาสตร์ผู้ทรงญาณบูชาครูโหราจารย์ในพิธีเคารพครูปีพาทระนาดคองทั้งครูกองรัมมนาภาสุขีบูชาครูกาบกรครูกวี ในดิถีอินพรหมยมนาไหว้ครูรำไทยในสยามครูเลิกยามครูละครครูขนหนังขออัญเชิญประทับเทียบเหยียบบัลลังก์เป็นพลังบารมีสีแผ่นดินไหว้ครูหมอครูยาไทยครูภาษา มโนราครูใหญ่ในสยาม ไหว้ครูช่างทุกแขนงทั่วทุกนามไหว้ครูทั้งสามโลกามาอวยชัยไหว้วอนขอพรทุกแรงร่าทั่วฟากฟ้าพระสุธาที่อาศัยบรมครูผู้ทรงเวทจอมเทพไทยสุราไรพิมานแมนแดนบุญคุณขอน้อมนบเคารพคุณแผ่นดินสยามมินเทวามหากษัตริย์ทั้งครูสวดอุปชาและครูพักแจ้งประจักษ์เจนจบครบทุกทางอาจพลั้งผิดด้วยประมาทขาดโมหันขอครูท่านโปรดอภัยให้เถิดหนาด้วยดวงจิตพร้อมสัจจารวาจาโปรดเมตตาบารมีศรีสุขเอ่ย